ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ พร้อมด้วยคณะได้มีการลงพื้นที่ในการเยี่ยมวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการครับ นายบุญสิงห์วรินทรักษ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยคณะนะครับได้มีการลงพื้นที่ในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเพื่อที่จะให้คำแนะนำด้านการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอนให้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเป็นการตอกย้ำถึงความพร้อมของวิทยาลัยในการตอบสนองรับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการโดยมีดร.วิทยาเกตชูผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะครูวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและประธานคณะกรรมการวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตร่วมให้การต้อนรับ และได้ร่วมกันยืนสงบนิ่ง เก้าสิบสาม วินาทีถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ครับ
ในการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวชื่นชมวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตค่ะว่าเป็นสถานศึกษาที่มีการบริหารจัดการอย่างมีวิสัยทัศน์นะคะ มีการเปิดการเรียนการสอนสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน และยังสามารถประสานความร่วมมือกับภาคเอกชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ค่ะเนื่องจากว่าจังหวัดภูเก็ตนั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวหลักของประเทศ จึงควรที่จะเดินหน้าตามแนวทางสร้างภูเก็ตมุ่งสู่อนาคตเพื่อยกระดับการศึกษาค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตก็ได้มีการจัดการศึกษาทวิภาคีผ่านความร่วมมือกับสถานประกอบการเพื่อที่จะให้นักเรียนได้รู้ภาคปฏิบัติในสถานที่จริงโดยมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่นักเรียนใช้เวลาว่างส่วนหนึ่งในสถานศึกษาและอีกส่วนหนึ่งไปฝึกฝนในสถานประกอบการให้ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตามที่ได้ตกลงร่วมกันนอกจากนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตยังได้รับรางวัลชนะรางวัลระดับนานาชาติเป็นเครื่องยืนยันถึงศักยภาพและคุณภาพของด้านการจัดการศึกษาในระดับอาชีวศึกษาที่มีมาตรฐานเทียบเท่าสากลครับ